มากจริงชอบมากจริงแกชอบจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเอิร์ธพินอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเอิร์ธจะชวนทุกคนมาทำสครับหน้าใช้เอง ซึ่งบอกเลยว่าง่ายไวเร็วทำที่ไหนก็ได้ใช้เวลาแค่1 นาทีก็สามารถทำได้แล้วค่ะงงกันใช่ไหมคะว่าทำไมเอิร์ธถึงทำง่ายขนาดนี้บอกเลยค่ะว่าเอิร์ธมีตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Yves Rocher Gommage A Mixer Scrub to Mix ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นผงสครับจากธรรมชาติ 100% เลย โดยที่เขานะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 7 อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นดอกคาโมไมล์นะคะ ไบคาน powder เซลลูโลสน้ำตาลทรายแดง เมล็ดแอปริคอตและที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือมี green clay หรือว่าโคลนสีเขียวที่ช่วยผิวของเราเนี่ยกระจ่างใส ช่วยผลัดผิวให้ได้แบบอย่างอ่อนโยนดูเป็นธรรมชาตินะคะ ดังนั้นใครที่แพ้เนี่ยก็บอกเลยว่าสบายใจได้เปราะหนึ่งแล้วแหละ เพราะว่าเขามาจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ โดยเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะมาเป็นขวดจิ๋วๆแบบนี้ค่ะจะบอกเลยว่าจิ๋วแบบนี้แต่ใช้ได้นานนะคะ ขนาด 35 ml ค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นผงสครับที่เป็นสีแบบเทาๆน้ำตาล แล้วก็มีกลิ่นแบบกลิ่นธรรมชาติแบบไม้จริงๆอ่ะคือแบบรู้เลยว่านี่คือแบบใบไม้และสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆนะคะ โดยที่เออรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยเออชอบนะ เพราะมันรู้สึกว่ามันดูผ่อนคลายดูแบบสบายเหมือนเราแบบได้สครับอยู่กลางทุ่งหญ้าอะไรประมาณนี้เลยนะจ๊ะ วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ แค่เขย่าเจ้า Scrub to Mix นี้ให้เข้ากันค่ะเอาเช็คค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาเจ้า Scrub to Mix เนี่ยผสมกับเจลล้างหน้าค่ะ คือความจริงเป็นเจลอะไรก็ได้เลย แต่ที่เราใช้นะคะ ก็จะผสมกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะกับ Yves Rocher Hydra Vegeta Refreshing Gel Cleanser ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น เจลล้างหน้าที่ช่วยผิวของเรานะคะ ดูชุ่มชื่น พอใช้กันแล้วเนี่ยก็จะช่วยผิวของเราทั้งกระจ่างใสแล้วก็ดูชุ่มชื่นด้วยเลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ก็แค่เทผงสครับนะคะ ลงบนฝ่ามือค่ะกะปริมาณให้พอดีนะคะถ้วยเทยไม่ต้องหาให้เสียเวลาค่ะ ใช้มือของเราเนี่ยแหละเนาะหลังจากนั้นค่ะก็ใช้ cleansing gel นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้เลยนะ เทใส่ในปริมาณที่พอดีกันค่ะ แล้วก็คนคนคนให้เข้ากันนะคะ แนะนำว่าลองกะปริมาณให้มันไม่ข้นเกินไปแล้วก็ไม่เหลวเกินไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นวดลงที่หน้าค่ะ ด้วยใบหน้าที่หมาดๆนะคะ แล้วก็นวดนวดนวดลงไปเลยค่ะ ตอนนวดบอกเลยว่าสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันบาดผิว คือปกติสครับบางตัวเนี่ยมันจะรู้สึกแบบบาดๆเจ็บๆ แต่ตัวนี้คือไม่บาดผิวเลยค่ะ รู้สึกสบาย กลิ่นของเขาที่มันดูเป็นธรรมชาติเนี่ยก็ช่วยให้เราผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ไม่แสบไม่ระคายเคืองใด ๆ เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แค่นี้นะคะ ผิวของเราก็จะปิ๊งปิ๊งได้แล้วนะคะ จากที่เอิร์ธลองใช้ตัวนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าเอิร์ธ happy กับเขามากๆ เพราะว่าเรานะคะสามารถที่จะสครับเองที่ไหนก็ได้แล้วมันง่ายมากๆ ไม่ต้องพกอะไรให้มันหนักด้วยเพราะว่ามีแค่นี้ก็แบบก็ใช้ได้แล้ว แล้วมันผสมกับอะไรก็ได้เอิร์ธว่ามันคุ้มค่าดีนะคะ แล้วก็ ตอนใช้เนี่ยบอกเลยว่า feeling มันดีสุดๆค่ะทุกคน เพราะว่ากลิ่นของเขาเป็นกลิ่นแบบธรรมชาติอะเวลาสครับไปแล้วแบบมันแบบ feeling สบาย มันไม่เจ็บ มันแบบไม่รู้สึกว่ามันโดนบาดผิวแล้วจริงๆอะชอบมากนะคะ แล้วก็ยิ่งใช้กับตัวนี้แล้วรู้สึกว่าแบบหน้าดูสะอาดมากขึ้น ชุ่มชื่นมากขึ้น ที่สำคัญเลยคือพอผิวของเราเนี่ยได้มีการผลัดเซลล์ใช่ไหมรู้สึกว่าผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนิดนึง แล้วก็เนียนนุ่มขึ้น จะแต่งหน้าหรือจะใช้ครีมบำรุงตัวอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยให้หน้าของเราแบบ ซึมซาบครีมได้ดีจริงๆอะค่ะ แล้วก็เหมือนเราได้แบบเปิดผิวให้ผิวของเราแบบพร้อมรับทุกอย่างแล้วรู้สึกมันดีมันสบายจริงๆค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าชอบมากๆเลยค่ะ คือบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยมันทั้งสนุกมันทั้งฟิน แล้วก็ผิวของเอิร์ธเนี่ยโอเคมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญคือมันคุ้มค่ามากๆค่ะทุกคน เพราะว่าตัวนี้ขวดเดียวเนี่ยทำได้หลายครั้งมาก ถ้าใครดูเมื่อกี้นี้ก็จะเห็นว่าเอิร์ธเนี่ยเทออกมาแค่นิดเดียวก็สามารถที่จะสครับได้แบบทั่วหน้าแล้วจริงๆเลยนะคะ ใครที่ชอบสครับหน้านะคะเอิร์ธบอกเลยว่าตัวนี้ห้ามพลาดค่ะ และที่สำคัญนะคะทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้อยู่วันนี้นะคะ ต้องรีบเข้าไปที่ Lazada แล้วค่ะ เพราะว่าเขามีโปรอยู่ค่ะทุกคน แค่ซื้อเซตนี้นะคะ ก็คือมีตัว Scrub to Mix นี้นะคะ กับตัว Refreshing Gel Cleanser นี้นะคะ คู่กัน 2 ตัวจากราคา 890 บาทค่ะ เหลือ 599 บาท ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองเล่นแล้วก็ ชอบความธรรมชาติแบบเอิร์ธนะเอิร์ธบอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆ มันดีจริงๆแกคือองค์แบบ องค์มั่งจริงชอบมั่งจริงแกชอบจริงๆ อันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้เวอร์ มันรู้สึกดีมากใครรักธรรมชาติแบบเอิร์ธต้องชอบตัวนี้อะจริงๆนะจ๊ะโอเควันนี้ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็จะแชร์ให้เพื่อนๆดูโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย